สวัสดีครับเพื่อนๆ และลูกค้าทุกท่าน วันนี้ร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างจะพามาดู เครื่องมือพิเศษที่ใช้ หลบวาล์วหัวลูกสูบตัวนี้นะครับ เนี่ยครับที่หลบวาล์วตรงนี้ครับ จาก แบรนด์ของ TBR Racing Tool นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเขาหลบวาล์วหัวลูกสูบเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชิ้นแรกนะครับจะมีคือ ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า ดอกหลบวาล์วนะครับดอกหลบวาล์วหัวลูกสูบนะครับที่จะหลบวาล์ว ตรงนี้นะครับเวลาเรา ทำวาล์วโตๆได้แคมยกสูงสูงมานะครับบางทีเรา ใช้ลูกเดิมๆแล้วแคมยกสูงสูงขึ้นมาแล้ววาล์วมันจะขึ้นมาสูงนะครับแล้วมันจะทำให้วาล์วชนกับหัวลูกสูบได้นะครับเราเลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่ใช้หลบวาล์วตัวนี้มันจะใช้กับ สว่านแท่นที่บ้านนะครับสว่านแท่นที่บ้านได้เลยนะครับ ไอ้สว่านแท่นขนาด5หุ่นนะครับจับทำเองที่บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องรอลงกลึงนานๆนะครับตัวนี้เรียกว่าดอกหลบวาล์วหัวลูกสูบนะครับเขาจะปรับขนาดได้ในตัวนะครับ จะมีตัวหนอนหกเหลี่ยมล็อกไว้ตรงนี้นะครับจะเอาวาล์วเล็กวาล์วใหญ่แล้วก็ขันปรับ นะครับดึงเข้าดึงออกนะครับ ดึงเข้าดึงออกได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ เครื่องมือชิ้นต่อมาก็จะเป็น แบบจับ ลูกสูบนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบจับลูกสูบนะครับเอาไว้สำหรับ หลบวาล์วนะครับจะจับ ลูกสูบที่มีสลักตัวนี้นะครับ ที่มีสลักลูกสูบโต13 มิล14 มิล15 มิล16 มิลนะครับจะจับได้อยู่4เบอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือ ตัววัดองศาเข็มนะครับอันนี้ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่บางร้านต้องการตัวเลขเป๊ะๆช่างบางคนต้องการตัวเลขเป๊ะๆก็ใช้ตัวนี้วัดองศาความเอียงนะครับว่าเราจะเอา ไอ้รอยหลบวาล์วเนี่ยใช่มันเอียงกี่องศานะครับแล้วก็ ชิ้นต่อมา คือ ปากกา2ชั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปากกาสไลด์2ชั้นนะครับมันจะหมุน ไปซ้ายไปขวาแล้วก็หมุนไปหน้าไปหลังได้นะครับ เรียกว่าปากกา2ชั้นนะครับ ทั้งหมดก็จะมี1 2 3 4 4ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับไอ ตัวนี้ อันนี้ก็คือ จะใช้จับ หัวลูกสูบนี่นะครับจับปาด หัวลูกสูบตรงนี้นะครับอันนี้จะใช้กับ เครื่องกลึงนะครับตัวนี้ ใช้กับเครื่องกลึงนะครับ เขาเรียกว่าแบบจับปาดหัวลูกสูบนะครับจะจับสลัก ของลูกสูบที่โต13 14 15 16มิลนะครับแล้วก็จะมี ไอ้รู2รูนี่นะครับที่เจาะให้ไว้สำหรับยึดคอลีด พวกไอ้คอลีดคาบู ของมิโอนูโวนะครับเวลาเราจะปาดฐานคอลีดนะครับให้มันต่ำลงนะครับเราก็ใช้ตัวนี้จับยึดแล้วก็ปาดฐานคอลีดมิโอนูโวได้เลยนะครับ นี่นะครับแบบจับปาดหัวลูกสูบนะครับจะทำได้2อย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้แบบคร่าวๆก่อนนะครับถ้าเราได้อุปกรณ์ที่ใช้ หลบวาล์วหัวลูกสูบไปนะครับ เอาแบบนี้นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ เราก็เอาลูกสูบเนี่ยนะครับมาแล้วเราก็วัดสลักตรงนี้นะครับว่ามันโตกี่มิลอย่างตัวนี้มันเป็นของเวฟนะครับ มันโตสลักโต13มิลนะครับเราก็เอาไอ ตัว ยึดสลักเนี่ยนะครับตัวยึดสลักตัวนี้นะครับมันจะจับได้13แล้วก็14มิลนะครับ เราเอาเข้าไปข้างในนี้เลยครับ แล้วก็ดันสลักมานะครับแล้วก็เอากิ๊บล็อก สลักลูกสูบนะครับล็อกซ้ายแล้วก็ขวา เสร็จแล้วก็ เอาไปใส่กับ แบบจับนะครับ แบบจับลูกสูบอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้ แล้วก็ขันน็อต ให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดลงตรงนี้มันสั้นเกินไปนะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดมันสั้นเกินไปนะครับ ถ้าเกิดมันสั้นเกินไปเราก็หาแหวนอะไรที่มันสูงๆมาลองได้นะครับอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้กับเครื่อง มิลลิ่งแล้วก็สว่านแท่นเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับอันนี้จะบอกวิธีประกอบแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาจับกับปากกานะครับ ปากกาออกนะครับ แล้วก็จับ หมุนให้แน่นนะครับ แล้วส่วน ไอ ตัววัดองศาเข็มเนี่ยนะครับเราว่าเราจะเอาเอียงเท่าไหร่ เราก็จับตรงนี้นะครับมันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จับกับ แบบจับตรงนี้เลยครับเราก็ดูว่ามันเอียงเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ เราจะดูได้นะครับว่ามันเอียงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วพอ เราต้องการขนาดไหนมันเอียงเท่าไหร่แล้วก็อย่างนี้นะครับ คลายแล้วก็จับขึ้นจับลงนะครับ เสร็จแล้วก็ ดอกหลบวาล์วเนี่ยนะครับมันจะจับอยู่กับบนสว่านแท่นอย่างนี้นะครับจะจับอยู่บนกับสว่านแท่นอย่างนี้ นะครับพอเราหาองศาได้แล้วว่าแล้วเราต้องการเอียงเท่าไหร่ เราก็เปิด ไอเนี่ยครับเราก็เปิดสว่านแท่นให้มันหมุนทำงานได้เลยนะครับแล้วก็เราจะเอาให้มันเอียงทางซ้ายเอียงทางไอ ให้ทางซ้ายใหญ่แล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับหมุนตัวนี้ให้ทางขวา ใหญ่แล้วก็หมุนไปทางขวานะครับเราจะเอาลึกเอาตื้นเราก็หมุนตรงนี้นะครับมันจะมีที่หมุนที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับให้ดูแบบชัดๆนะครับให้ดูแบบสองฝั่งนะครับ เราก็หมุนตัวเนี้ยเดินหน้าเดินหลังเอานะครับแล้วไอ้ตอนที่เราเอาขึ้นสว่านแท่นแล้วนะครับมันจะมีตัว ที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ3ตัวนะครับน็อตเนี่ยตรงนี้ครับ1 2 3ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ1 2 3นี่นะครับเราต้องขันน็อตเอาไว้ให้แน่นนะครับเพราะเวลาที่เราเดินเครื่องแล้วครับ ไอ้สว่านแท่นมันหมุนแล้วนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันจะสายมันจะโยกพอมันโยกมันสายแล้วก็ไอ้รอยหลบวาล์วที่เราหลบเนี่ยนะครับบนหัวลูกสูบ มันจะไม่ค่อยตรงนะครับ มันจะมีรอย เหมือนตัวนี้มันวิ่งแล้วมันให้ตัวได้นะครับเวลามันไม่แน่นนะครับ ครับ นี่นะครับนี่คือวิธีประกอบและใช้งานแบบคร่าวๆก่อนนะครับเราจะเอาใหญ่ขนาดไหนแล้วก็หมุนเลยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับขนาดใบวาล์วตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับขนาดไอ้ดอกหลบวาล์วตรงนี้นะครับว่าจะเอาใหญ่ เอาเล็กขนาดไหนก็ ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าดอก คว้านขยายแข็งเครื่องนะครับอีกอันหนึ่งนะครับอันนั้นก็จะใช้กับ ไอ้ สว่านแท่นนะครับจะใช้กับ นี่นะครับเขาเรียกว่าดอกคว้าน ขยายแข็งเครื่องนะครับ จะใช้กับสว่านแท่นแล้วก็ใช้กับมิลลิ่งได้เลยนะครับเวลาเราตีปอก ลูกสูบมาโตๆนะครับแล้วเราไปใส่กับแข็งเดิมไม่ได้นะครับเราก็ต้องคว้านขยายแข็งเครื่องใหม่ก่อนนะครับเพื่อจะให้ปอกตัวใหม่มันเข้าไปได้นะครับ นะครับ ส่วน คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว ทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างจะพาไปดู นี่นะครับเรียกว่า Doctor API นะครับ ตัว วิเคราะห์ ข้อมูลของรถพวกรถ จักรยานยนต์ระบบหัวฉีดนะครับ ทั้งไอ Honda แล้วก็ Yamaha นะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น Honda นะครับ เนี่ยครับว่า ข้างในมันมีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการใช้มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปนะครับ แล้วช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ แฟนเพจ Facebook อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างครับ แล้วก็ YouTube ก็อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ และอีกช่องหนึ่งจะเป็นช่อง TBR Racing Tool นะครับ แล้วก็ Line ก็เป็น Line แอดนะครับ ตาม ภาพเลยนะครับ ช่างตี๋ครับ แล้วก็เบอร์โทรก็เป็น 087-450-5278 ช่างตี๋ครับ แล้วก็วันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆและลูกค้าทุกท่านสนุกกับการใช้เครื่องมือพิเศษ ของทาง ร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ